คุณคุณคุณก่อเหตุอะไรมาคุณก่อเหตุอะไรมา
เออทำอะไรมาถึงโดนจับ
เออทำอะไร
ก่อเหตุอะไรมา
เออ
เอ่อ เออเป็นแบบ feel แบบ อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ คล้ายกับน้ำทูบ
คุณทำพิธีกรรมอะไรบูชายัญอะไรกันไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้บูชายัญอันนี้ แต่อาจจะบูชารัก
อืม
เฮ้ย
นี่
หลานสุนทรภู่จริงๆนะคนเนี้ยเหมือนแบบว่ามี
เออเอออ่ะ
อ่านสุนทรภู่
คำคำคำคมคำอะไรตลอดเวลา
มาคำถามสุดท้าย
แล้วผมต้องผวนเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วคุณไปทำอะไรในที่เกิดเหตุ
อยากเข้าไปเฉย
เฮ้ยอันนี้อันนี้มีเขามีเขา
เอาละเอาละเออ เออ
อยากเข้าไปในที่เกิดเหตุเฉย
อือฮึอาจจะรักพาเวลหรือไม่รักก็ได้หรือไม่รักเลย
มันข้อต้องข้อหาเมื่อกี้แล้วไงรักพาเวลไปแล้วไง
อันนี้ไม่รักอันนี้
ไม่
เออ
ไม่รัก
รัก อาจจะขโมยก็ได้
ๆซึ่ง ซึ่งที่เกิดเหตุเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่ของเขาแต่เขาเข้ามาเพราะว่ามีคุณอยู่
ว้าว
ข้อหาคือข้อหาอะไร เวลาเราเข้าไปในที่ของคนอื่นอ่ะเขาเรียกว่า
บุกรุกเหรอ
เออบุกรุกอะไรล่ะ
คุณบุกรุกหัวใจผมเหรอ
Oh, hey, why do you know?
ก็คุณบุกรุกไง
รอดไง
เอ
เออ
อ่ะ
อ
โอเค
เขาตอบถูกไหมคะ
บุกรุกพื้นที่หัวใจโดยไม่ได้รับอนุญาต